จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะป้าโอ้ทมีเรื่องจากห้องเรียนมาเล่านะคะโอ๊ตเนี่ยนะ เรียนกับเด็กๆนะคะ อายุเขาก็ตั้งแต่ 18 ถึง 20 ต้นๆ ไม่ถึง 25 ดีอะ ประมาณ 20 22 23 24 ก็มีน้องคนหนึ่ง คือน้องคนนี้นะ น้องผู้หญิงเดี๋ยวเรียนวิชาเดียวกับโอ๊ตเนี่ย 3-4 วิชาแล้วล่ะ เขาจะเป็นคนที่คือเขากล้าพูดกล้าแสดงออกนะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่เหมือนกับไม่ค่อยเข้าใจอะไรง่ายๆอะเด็กอเมริกันนะ แล้ววันนี้เนี่ยตลกมากเลยอะ ในวิชาที่เขียนเว็บ วันนี้ก็มีการบ้านเอาแบบที่ออกแบบไว้อะ ไปให้ครูดูว่า ทำมาแบบเนี้ยมีอะไรต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้าง ครูก็จะมีคำถามของแต่ละคน มีคำถามของแบบแต่ละคนว่า ที่อยู่ทำอย่างเงี้ยอยู่จะให้มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม สมมุติว่าออกแบบไว้ว่ามันมีตัวหนังสือ แล้วเวลาอ่านปุ๊บเนี่ย มันเหมือนกับแบบว่ามันน่าจะคลิกแล้วก็ไปอีกหน้านึงได้ไง ถามทุกคนทุกคนเขาก็จะตอบของเขาของแต่ละคนได้ อย่างถามว่าพวกก็เข้าใจนะ แต่พอถามน้องคนนี้พอถึงตาน้องคนนี้มีเพื่อนหลายคนในห้องอ่ะก็ขำแล้วก็แบบส่ายหน้าโอ้โหแบบเหมือนก็แบบว่าชีอ่ะ ทำให้ทุกคนอ่ะ เวียนหัวไปด้วยคือเหมือนกับชีพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ <laughs> แล้วชีก็บอกว่าทำไมเวลาทุกคนถามคำถามชีอ่ะมันเป็นคำถามที่ตอบยากจังเลยอ่ะอย่างเราอ่ะเราจะ มีปัญหาว่าเราไม่เข้าใจความหมายของคำแต่น้องอ่ะเป็นอเมริกันนะ <laughs> เขาไม่เข้าใจคำถามที่เพื่อนถามกับที่ครูถามอ่ะเขากลับตอบว่าทำไมยูถามคำถามที่ตอบยากจัง <laughs> อย่างยกตัวอย่างเช่น การที่เราออกแบบบนเว็บไซต์นึกนะมันก็จะมีรูปภาพมีปุ่มให้คลิกแล้วมันก็จะไปหน้าที่ก็จะออกแบบอย่างว่าคือถ้าเราถามว่าปุ่มที่ออกแบบไว้เนี่ย เราวางแผนว่าเราจะให้มันคลิกได้ไหม โบ๊ทก็จะตอบไปเลยว่าที่โบ๊ทคิดไว้อะมันจะคลิกหรือไม่คลิกถ้าเกิดว่าตอบไปแล้วมันไม่ตรงกับที่ครูและเพื่อนในห้องพิจารณาว่ามันน่าจะเป็นเขาก็จะแนะนำให้เราต่อไง มันไม่ใช่ว่าผิดหรือถูกไงแต่ให้เราบอกว่าสิ่งที่เราคิดวางแผนไว้ว่าเราจะทำอะไรไงพอถามน้องคนนี้ เขาก็จะแค่ว่าอ๋อโอเค ก็ได้อ๋อ maybe อ๋อ sure เหมือนแบบว่าเขาจะทำตามที่ทุกคนพูดให้เขาทำอะทุกคนก็แบบว่าส่ายหน้าบอกอะไรของชีวะคือถามว่าแล้วเขาอะน้องอะเขาวางแผนว่าที่ทำรูปร่างหน้าตามันออกมาอย่างเงี้ย จะให้ทำอะไรจะให้มันเกิดอะไรขึ้น คือเขาไม่รู้ <laughs> แล้วเขาก็บอกว่าทำไมทุกคนถามคำถามเขายากจังเลยอ่ะเขาไม่สามารถจะตอบคำถามได้ คือประเด็นเนี้ยนะเพราะอยากจะเอามาให้ ทุกๆคนนะคะไม่ว่าจะน้องๆคนไทยด้วยกันที่จะมาเรียนที่ต่างประเทศและมีความกังวลเรื่องภาษาและความเข้าใจว่าเราจะไม่เข้าใจหรือที่เป็นอายุรุ่นราวคราวเดียวกับโอ๊ตเนี่ยแหละ ก็จะกังวลว่าจะไปเรียนกับเด็กๆแล้วเราจะไม่ทันเด็กไม่เข้าใจเงี้ยป้าโอ๊ตเป็นตอนเทอมแรกๆแต่พอเรียนแล้วแล้วเจอนักเรียนที่เป็นอย่างเงี้ยนักเรียนที่เขาเป็นอเมริกันเองใช้ภาษาอังกฤษอยู่ทุกวันตั้งแต่เกิดเขายังมีปัญหาเขาไม่เข้าใจ คำสั่งของครูเขาไม่เข้าใจโจทย์เขาไม่เข้าใจว่าครูถามอะไรในขณะที่ สถานการณ์ของเราอ่ะเราน่าจะมีปัญหาเรื่องความเข้าใจมากกว่าเขาแต่กลับกลายเป็นว่า โปรอะเข้าใจทั้งหมดเลยนะว่าครูให้ทำอะไรจับใจความได้หมดปัญหาที่โบจะไม่เข้าใจคือโบไม่รู้ความหมายของคำเท่านั้นอย่างทุกวัน ไม่ใช่ทุกวันเพราะว่ามันมีวิชานี้มันมีสัปดาห์ละ2วันคืออังคารกับพฤหัส ครูก็จะให้อ่าน หลักของการออกแบบ วันละครั้งละ1บทแล้วก็อ่านอ่านอ่านไป อะไรที่ไม่เข้าใจก็เข้าใจอะไรที่ไม่เข้าใจมันก็จะถามแต่ว่าจะถามแบบไม่ใช่ว่า ไม่เข้าใจความหมายคำนะอย่างวันนี้มันมีหัวข้อที่อ่านไปอ่ะ ไม่เข้าใจในเนื้อหาว่าเขาสื่อถึงอะไรแบบไหนคือมันอ่านแล้วมันงงไม่เข้าใจในลึกๆนะมันไม่ใช่แบบว่าไม่เข้าใจความหมายของคำที่เขียนเข้าความหมายของคำมันใช่แต่ว่าพอรวมกันแล้วอ่ะ ต้องการสื่อถึงอะไรให้เราไงเดี๋ยวตรงนี้ไม่เข้าใจอย่างมันมีคำว่าคำนี้ก็ออกเสียงยากๆนะ artistic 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 A E S T H I C ใช่ I C มาแล้วก็ T I C ไม่ใช่ I C A E S T H E T I C มันเป็นคำแปลว่าเกี่ยวกับความสวยความงามนะแต่พอมันอยู่ในเนื้อหาแล้วอะ พออ่านแล้วก็งงไม่เข้าใจว่าตกลง เนื้อหาเนี่ยจะบอกอะไรเพราะวันนี้พวกก็บอกครูเลยว่าเนี่ย ไอไม่เข้าใจเลยไม่เก็ตเลยว่าเขาจะบอกอะไรคือเข้าใจความหมายของคำเนี่ยหัวข้อเข้าใจว่าแปลว่าอะไรแต่พออ่านเนื้อหาแล้วเนี่ยไม่เข้าใจ ครูก็ให้เพื่อนทุกคนอธิบายเพื่อนอีกคนก็พูดมาก็แบบคือแต่ละคนก็เข้าใจ concept ที่ไม่ตรงกันไงอันนี้คือเหมือนกันขนาดเราเป็นต่างชาติเราไม่เข้าใจแต่คนที่เขาใช้ภาษาเขาก็ไม่เข้าใจในจุดประสงค์ของเนื้อหาอันนี้ก็แสดงว่า ไม่ใช่การเข้าใจในความหมายของคำไง ไม่ต้องกังวลมากนะคะใครที่มีความกังวลนะถ้าใครไม่มีความกังวลก็สบายไปแต่ใครที่มีความกังวลว่าจะเรียนแล้วมันจะรู้เรื่องไหมจะเข้าใจไหมเรียนได้ค่ะเรียนได้ทุกคนใจเย็นๆเพราะว่าเด็กๆที่เขาเรียน มีแบบที่ไม่รู้เรื่องจริงๆอ่ะมีหลายคนบางคนก็เชื่องช้าเฉื่อยชาแล้วแบบ ครูมอบหมายงานอะไรก็แบบทำไม่ถูกหลายๆคนที่เรียนที่โบเคยเรียนผ่านมาก็มีหลายคนนะที่เขาถามโบด้วยนะว่าตกลงครูให้ทำอะไรยังไงอ่ะ การบ้านก็ตึมๆอยู่นะนี่อาจจะให้ดู แต่ละวันก็ต้องทำ list แบบนี้ไว้ อันนี้คืออันไหนทำไปแล้วก็อันนี้คือของเมื่อวานนะของวันที่ดิวของวันนี้ หมดสัปดาห์แล้วแผ่นนี้ก็จะถูกทิ้งไปแล้วก็ list ใหม่ว่าทำอะไร นอกจาก list ตรงนี้แล้วนะยังเขียนในปฏิทินของ Google เพราะว่ามันจะมีเตือนทั้งที่คอมพิวเตอร์เตือนทั้งที่โทรศัพท์มือถือเตือนทั้งในแท็บเล็ตมีอุปกรณ์ตรงไหนที่ลงทะเบียนด้วย Google ด้วย Gmail นะมันจะขึ้นเตือนหมดเลยรับรองไม่พลาด แล้วก็ยังมีทำจดโน้ตเตือนตัวเองไว้ใน Google Drive ก็คือเป็นเหมือนทำเป็นเอกสารน่ะแล้วก็ดูอีกทีหนึ่ง เพราะไม่งั้นน่ะตีกันทำไม่ครบทำไม่ทันไงก็ค่อยๆทำแล้วก็เปิดเขียนเลยนะว่าจะต้องทำอะไรอะไรก่อนหลังเลยนะ เพราะการบ้านเยอะมาก <laughs> เรียนแค่เทอมนี้เรียนเทอมเป็นเทอมสุดท้ายแล้วนะแต่มันเป็นอย่างนี้เหมือนกันทุกเทอมที่ผ่านมานะก็เรียน เทอมหนึ่งก็4วิชา5วิชาแต่การบ้านตรึมเลยเพราะการบ้านมันจะมา overlap กันมันจะมาเขาเรียกอะไรนะมันจะมาซ้อนกันทับกันไปเรื่อยๆ เอาล่ะไปแล้วพรุ่งนี้ พักผ่อนเรียน1วันนิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่ได้พักทั้งวันหรอกเพราะเดี๋ยวต้องคิดการบ้านแล้วทำต่อเพราะมันมีการบ้านดีวันอังคารวันจันทร์ด้วยวันจันทร์ก็มีเลขวิชาเลขอะธรรมดาไม่กังวลเลยเพราะว่ามันตายตัวแต่วิชาพวกนี้แหละต้องมา ออกแบบอีกแล้วก็วันนี้มีงานเพิ่มมาอีก ในงานของส่วนตัวที่จะทำจบเนี่ยที่เป็นรวมเล่มผลงาน portfolio อ่ะแล้วก็มีงานจากเก่ารวมๆแล้วก็มีงานใหม่ที่ได้รับมอบหมายมาอีกสองชิ้น กับการบ้านรวมกันไปอ่ะ ทำกันไปต่อไปอ๋อนิดนึงครูถามว่าการทำโปรเจกต์สุดท้ายนี้ มีปัญหาอะไรไหมครูถามคำถามเหมือนกันทุกคนแหละ ครูก็บอกว่าการเงินการจัดเวลาหรือว่า อะไรดีนะการเงินการจัดเวลาแล้วอะไรอีกอันนึงไม่รู้จำไม่ได้อะ แต่พ่อบอกว่าไม่มีปัญหาอะไรหรอกได้หมดแล้วส่วนเรื่องเวลาการเงินเนี่ยก็มีคน support เพราะคุยกันแล้วว่ายังไงก็ต้องจบเพราะมันมีค่าใช้จ่ายก็ต้องจ่ายเขาก็โอเค แล้วก็เรื่องการ เวลาเรื่องการบริหารเวลาเนี่ยพวกก็บอกว่าทุกคนก็มีเหมือนกันหมดแหละแต่ว่ายังไงซะก็ต้องให้จบจนได้เพราะฉะนั้น สรุปก็คือไม่มีปัญหา <laughs> ครูก็ขำอ่ะ เอาไปจริงๆแล้วขอบคุณนะคะที่ฟังอีกเป็นสาระสำหรับบางคนและไม่มีสาระสำหรับบางคนแต่ยังไงก็ถ้าผ่านมานั่งฟังกันจนจบก็ขอขอบพระคุณนะคะไปละสวัสดีค่ะ